สวัสดีครับผมพาร์ท HYBRID นะครับ วันนี้ผมจะมาลองทำสมุนไพรดองน้ำผึ้งมะนาวกับสมุนไพรดองน้ำผึ้งส้มนะครับ ผมไปเห็นในทุกๆช่องทางเขาเห็นเขาทำผมก็อยากลองทำบ้าง ซึ่งมันจะมีเพจเพจนึงเดี๋ยวผมเอาไว้ขึ้นตรงนี้ให้ ตรงนี้ให้นะครับ ผมเคยลองไปสั่งดูแล้ว อันนี้สมุนไพรดองน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นนี้ให้แล้วก็ เดี๋ยวใต้สคริปต์เดี๋ยวผมบอกช่องทางเอานะครับ ซึ่งผมเห็นเขาทำผมแต่ผมยังไม่เห็นเขาเคยทำทุกๆช่องทางผมยังไม่ได้ผมยังไม่เคยเห็นเขาทำไอ้สมุนไพรดองน้ำผึ้งส้มนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองทำพร้อม อุปกรณ์ผมก็มีอยู่แค่ว่ามีอยู่ไม่กี่อย่างก็คือเนี่ยครับส้มมะนาวผมใช้เป็นเลมอนโหลแก้วไม่ต้องใหญ่มากนะครับ น้ำผึ้งแต่น้ำผึ้งนี้ผมใช้ของดอยคำไม่ได้เจตนาที่จะเอ่อจะโฆษณาแต่ผมใช้น้ำผึ้งนี้มันได้มันขวดใหญ่ได้ปริมาณเยอะดีครับ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้คือสมุนไพรแต่สมุนไพรงั้นก็เดี๋ยวมาลองทำกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลากันไปดูกันอ่ะผมก็จะเตรียมแก้วไว้ เตรียมแก้ว แล้วก็ใส่สมุนไพรอ่ะเดี๋ยวผมหาสมุนไพรดีๆ ใส่สมุนไพรใส่แบบใส่แบบพอดีพอดีนะครับ ใส่ลงไปเลย ไปครับคึกแล้วผมก็จะใส่มะนาว ผมจะทำแยกไว้เป็นมะนาวกับส้มนะครับ ผมก็จะใส่ไป ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่เยอะหรอกครับ ครับ แล้วก็ น้ำผึ้ง รอ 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 รอมันซึม <laughs> หรือว่าซื้อมันเล็กเกินไป รอ รอมันซึม เฮ้ย อันนี้ สมุนไพร น้ำผึ้งมะนาวก็เห็นเขาทำหลายแล้ว เห็นเขาทำกัน หลายช่องทางแล้ว อันนี้ผมก็ แต่ผมยังไม่เห็นเขาเอาส้มมาทำเลยนะครับ รอ ก็ ก็ ก็เป็นอัน เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ฝา เสร็จไปหนึ่งอัน เสร็จไปแล้วหนึ่งอัน แล้วเราก็มาทำแบบที่เป็นส้มบ้าง เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ เตรียมแก้ว ใส่สมุนไพร ก็ ใส่ไป แล้วก็ใส่ส้มไป เอาเม็ดออกสักหน่อยก็ยังดี ปั๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็ใส่น้ำผึ้งไว้ หมดหมดขวดจริงๆเลย ครับ โอ้โหไม่พอนะ แล้วก็ปิดฝา ก็เป็นอันเสร็จผมก็ทำไว้สองอัน แล้วเราก็มารอ รอหนึ่งเดือนกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ที่ผมทำไปพอเข้าใจบ้างไหมครับผมก็จะทำไว้สองสูตรนะ คือมะนาวกับส้มแต่มีส่วนผสมหลักคือสมุนไพร ก็ ผมก็ไม่ได้อ่านไอ้ อะไรว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้สรรพคุณเดี๋ยวผมจะ พิมพ์ไว้ในสคริปต์เอานะครับ แล้วก็เข้าลองลองลองกดเข้าไปอ่านดูในสคริปต์ งั้นก็มันไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ก็ช่วยฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย